สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พัฒนาแก้วเรือนะคะกำลังจะบอกแจ้งคุณลูกค้าว่าตอนนี้เรากำลังแพ็คสินค้าอยู่นะคะ นะคะ เราแพ็คได้จำนวนทั้งหมดกี่กล่องเดี๋ยวเราจะโพสต์ที่หน้าเฟซอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะกำลังแพ็คมะขามเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ต้องขออภัยนะคะที่ส่งสินค้าล่าช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวแพ็คจำนวนได้กี่กล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอที่อยู่ของคุณลูกค้าที่สั่งจองมานะคะ นี่นะคะเตรียมตัวแพ็คอยู่นะคะกำลังเร่งมือเลยนะคะ จะส่งสินค้าให้พรุ่งนี้นะคะ คุณลูกค้าที่น่ารัก ขอบคุณทุกคนนะคะที่สั่งสินค้ากับแม่ค้าเนาะจากชาวสวนโดยตรงเลยนะคะ รอบนี้ต้องบอกว่าที่ช้านิดนึงก็เคลียร์ต้นนะคะ เก็บที่ต้นนะคะ จะรอบต่อไปก็จะเป็นของพี่ชายเนาะนะคะสำหรับของเรานะคะ ในสวนนี้ก็ น่าจะหมดแล้วนะคะ ในสวนนี้นะคะ นี่นะคะกำลังเร่งแพ็คอยู่นะคะ เดี๋ยวได้สินค้าทั้งหมดกี่กล่องจะแจ้งอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกทุกคนที่ สั่งสินค้ามานะคะ พรุ่งนี้แม่ค้าจัดส่งสินค้านะคะ วันนี้กำลังเร่งแพ็คอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์ค่ะ วันนี้พัฒนาแก้วเรืองขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ